สวัสดีค่ะ วันนี้เอาดอกดาวเรืองมาฝากนะคะ ไร่ดอกดาวเรืองค่ะ เขากำลังเก็บดอกดาวเรืองกันอยู่นะคะ สวยค่ะ บรรยากาศสวยๆค่ะ ติดกับภูเขานะคะ มีหลายสีนะคะ เหลือง สวยมากๆเลยค่ะ ติดกับภูเขานะคะ บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาตินะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่องน้องเกอร์หรรษาพากินด้วยนะคะ ติดตามทุกคลิปทุกคลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ